สวัสดีค่ะ พบกับกนกรีวิวกันอีกแล้ว ในวันนี้กนกรีวิวมีสินค้าที่แข็งแรงทนทานและปลอดภัย เหมาะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำงานก่อสร้างหรืองานช่าง เราขอแนะนำหมวกนิรภัยก่อสร้าง ไม่ว่าคุณจะไปยืนอยู่จุดไหนตรงไหน หมวกนิรภัยก่อสร้างใบนี้ ก็จะป้องกันศีรษะของคุณไม่ให้ได้รับอันตรายจากเครื่องมือเล็กๆ เศษไม้ สลักเกลียว แป้นเกลียว ประกายไฟ และรวมไปถึงป้องกันอันตรายจากการช็อตไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าหมวกนิรภัยก่อสร้างดียังไง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หมวกนิรภัยก่อสร้าง วัสดุ ABS ได้รับมาตรฐานมอก สามหกแปด สองห้าห้าสี่ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ที่ครอบคลุมเฉพาะหมวกนิรภัยที่กันกระแทกจากด้านบน ส่วนประกอบของหมวกนิรภัยก่อสร้าง เปลือกหมวกที่มีความแข็งแรงทนทาน รองในหมวกที่กระจายแรงกระแทกได้ดี สายคาดศีรษะที่เหนียวนิ่มและปรับได้ สายรัดคางที่สามารถปรับระดับได้ และแถบซับเหงื่อที่ดูดซับเหงื่อได้ดีค่ะ หมวกนิรภัยก่อสร้างมีสีให้เลือกถึง สี่ สี สี่ รหัสนะคะ สีขาวรหัสสินค้า เอส ซี ศูนย์ สาม ABS ดับเบิลยู แอล เหมาะสำหรับวิศวกร ผู้บริหาร หัวหน้างาน และผู้เยี่ยมชม สีส้ม รหัสสินค้า เอส ซี ศูนย์ สาม ABS ORL เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่งานดับเพลิง ช่างเชื่อม และการทำงานที่เกี่ยวกับความร้อน สีเหลือง รหัสสินค้า เอส ซี ศูนย์ สาม ABS วาย แอล เหมาะสำหรับพนักงานทั่วไป และสีน้ำเงิน รหัสสินค้า เอส ซี ศูนย์ สาม ABS บี แอล เหมาะสำหรับช่างไฟฟ้า ช่างไม้ และเจ้าหน้าที่เทคนิคค่ะ และขอฝากกดแชร์คลิปนี้กันหน่อยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจหมวกนิรภัยก่อสร้างคุณภาพดี แข็งแรงและปลอดภัย ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจจากกนกโปรดักต์ และขอฝากกนกรีวิวด้วยนะคะ
คิดถึงระบบน้ำครบวงจร คิดถึงกนกโปรดักส์นะคะ